คุณมนตรีได้เข้าไปลองดูบ้างไหมคะว่าเอ๊ะมันมอนิเตอร์หุ้นบางตัวเนี่ยเพราะว่าอย่างเรื่องของ margin loan หรือว่าการปล่อยกู้อะเพื่อซื้อหุ้นเนี่ยตอนนี้เราได้เห็นไหมคะว่าบางตัวเนี่ยโอ้ชัดเจนเลยขอเติมเงินขอเติมเงินตลอด
คือเนื่องจากว่าเราเนี่ยมีวางข้อจำกัดในการปล่อยแต่ละหุ้นนะครับแล้วเราก็จะพิจารณาก่อนว่าขั้นแรกต้องสอบให้ผ่านกัน
ค่ะ
เราเรียกว่า marginable list ก็คือ ราย หุ้นที่เรายินดีปล่อยนะครับถ้าดีหน่อยเราก็ปล่อย50ถ้าถัดมาก็60 70ซึ่งแปลว่านักลงทุนต้องลง70เราปล่อยแค่30นะครับแต่ที่เหลือเราก็ไม่ได้ปล่อยเราปล่อยอยู่สัก200หุ้นจากประมาณเกือบ600หุ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเท่าที่เราสังเกตเนี่ยเราก็จะพยายามกันหุ้นที่อันตรายผมเองเนี่ยยังพูดไม่ค่อยได้ชัดในหุ้นช่วงปัจจุบันแต่ผมคิดว่าเราถอยไปดูบทเรียนในอดีตดีกว่านะครับผู้บริหารของ
ค่ะ
Maybank กิมเองเรา 3-4 ท่านเนี่ยอยู่กันมาผ่านช่วงนั้นมา <laughs> ถึงแม้เรายังเด็กนะฮะ
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่ายุคของปี 94 ถึง 97 เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องท็อปฮิตเลยว่าเจ้าของหุ้นน่ะ กู้เงิน มาพยุงหุ้นตัวเอง ให้ไปสู่ระดับที่มันเรียกว่าเชื่อถือไม่ได้
ค่ะ
พอถึงเวลาปุ๊บตลาดไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดี โบรกเกอร์ก็เริ่มอึดอัด ต้องขอให้ขายก็ขอร้องว่าอย่าเพิ่งขายอย่าเพิ่งขายแต่ว่าจนอั้นไม่อยู่
อืม ค่ะ
ถึงเวลาต้องถล่มขายแล้วเนี่ยมันไม่มีใครรับอีกแล้ว
ถูกบังคับขาย
ครับมันไม่มีใครบังคับอีกแล้วจะรับได้อีกแล้ว
ใช่ไหมคะ อือฮึ
ก็ดูเหมือนบทเรียนนี้เนี่ยเป็นบทเรียนใหญ่ ถามว่าใหญ่ขนาดไหนก็คือว่าช่วงโน้นอาจจะประกอบกับเรื่องอื่นด้วยนะครับ กลุ่มบริษัทไฟแนนซ์ซึ่งอาจจะเป็นบริษัทเงินทุนบางส่วนบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์บางส่วนปิดไปตั้ง56แห่ง
อือฮึ
นะครับ มันก็เป็นบทเรียนครั้งใหญ่มันอาจจะหมายถึงไปปล่อยพวกอสังหาริมทรัพย์ด้วยอะไรด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ผมคิดว่าก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเราได้บทเรียนเศรษฐกิจพอเพียงเราก็เรียนรู้ว่าต้อง บริหารความเสี่ยงอะไรให้ดีขึ้น ก็ปรากฏว่ามาพบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยลูกโป่งแตกอีกครั้งตอนปี 08 คราวนี้เป็นลูกโป่งแตกระดับโลก
อือฮึ
ก็คือเรื่องของ
สาเหตุมาจากสภาม
global financial crisis subprime แล้วก็จนกระทั่ง Lehman Brothers ยักษ์ใหญ่ทีเดียว
ค่ะ
ล้มไปนะครับ ของไทยเราเนี่ย จะสังเกตว่าไม่มีโบรกเกอร์ไหน เจ๊ง นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีหุ้นบางหุ้น Market Cap มูลค่าตลาด 20,000 ล้านเนี่ยซึ่งก่อนนั้นขึ้นไปได้ยังไงไม่รู้ ตกลงมาเหลือ200 ล้าน โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งครับ 20,000 เหลือ200นะครับใน8วัน
ค่ะ
น่ากลัวมากนะครับ
ใน 8วันนะคะ
ใน 8วันฮะจาก5บาทเหลือ5สตางค์ฟอร์ทุกวัน
อือฮึ
นะครับคือเวลามันขึ้นอย่างไม่มีเหตุผลเนี่ย
ค่ะ
เวลาลงนี่มันลงอย่างมีเหตุผลได้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วง แล้วก็ ตรงนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าโบรกเกอร์ที่ปล่อยกู้เนี่ย ขาดทุนปีนั้นประมาณ1,000 ล้านนะครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
รายนั้นฮะ
อ๋อรายนั้นรายเดียวที่ปล่อยกู้
ครับรายอื่นอาจจะมี200กว่าล้านบางรายเอา60กว่าล้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าเราระมัดระวังเราก็ไม่เสียหาย
ค่ะ
เวลาโบรกเกอร์เสียหายเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าลูกค้าต้องหมดตัวก่อนเพราะปกติแล้ว
อืม
การปล่อยกู้ปล่อยไปที่ลูกค้าซื้อหุ้นนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราพบอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ารอบนี้เนี่ยดูเหมือน มันต่างจากหลายปีที่แล้วเพราะว่าพอมันเกิดวิกฤตเราก็ออกกฎเกณฑ์เนี่ยก็ดูว่าเจ้าของหุ้นเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าไปเกี่ยวข้องกับหุ้นตัวเอง
อืม
นักลงทุนก็จะมีความระมัดระวังว่าถ้าเจ้าของหุ้นเข้ามาเล่นมากเนี่ย บางทีเอ๊ะบริษัทมันจะทำธุรกิจอยู่หรือเปล่า
อืมค่ะ
นะครับ ก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของชื่อคนอื่นนะครับ
แต่ตอนนี้ไม่มีบรรยากาศนั้นใช่ไหมคะที่เจ้าของจะลงมา พยุงราคาหุ้นของตัวเอง
อันนี้เราไม่แน่ใจ แต่ว่าเราไม่อยากให้เห็นภาพนั้น
ค่ะ
เจ้าของควรจะก้มตั้งหน้าตั้งตาทำธุรกิจ
อือฮึ
สร้างกำไรให้ผลตอบแทนนะครับ
อย่าไม่ต้องยุ่งกับราคาหุ้น
ใช่ครับแต่ว่าสิ่งที่พอมองเห็นก็คือว่าช่วงนั้นเนี่ยก็ยังมี margin loan อยู่ไม่น้อยนะครับแล้วก็เข้าไปซื้อหุ้นสิ่งที่เราพบคืออย่างนี้ครับ margin loan ตอนนั้นเนี่ยมีรายงานออกมาเพราะว่าทุกโบรกเกอร์ต้องรายงานไปที่กลต.
อืม
ว่ามีหุ้นแต่ละหุ้นเนี่ยหุ้นอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่
ค่ะ
ที่จดจำนำกับบัญชี margin หุ้นที่ลูกโป่งแตกเนี่ย ประมาณ 4-50% อยู่กับบัญชี margin ถ้าหุ้นสักครึ่งหนึ่งของบริษัทเนี่ยมันอยู่ลักษณะกู้มาซื้อ
อือฮึ
ราคามันจะจริงได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณอันตราย
ค่ะ
เราก็ แนะนำกลต.ตลาดไว้อย่างนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ส่งข้อมูลให้กับทุกคนเราดูรายงานแล้วเราบอกว่าถ้าตัวไหนที่มีเกิน 20% ที่ไปอยู่กับบัญชี margin แล้วเราจะหยุดปล่อยละนะครับซึ่งผมว่าตรงนั้นก็ช่วยได้เยอะ
อืม ค่ะ
ณขณะนี้สิ่งที่เราแอบดูเล็กๆก็คือว่าถ้าหุ้นไหนวิ่งมาจากจุดต่ำสุดซึ่งจุดต่ำสุดอาจจะไปถึงราคา IPO ก็ได้นะครับ แล้วเกินสัก3เท่า ก็ถ้านักลงทุนจะลงก็กรุณาลงเองแล้วกันเราคงไม่ปล่อยแล้ว <laughs> นะครับแล้วก็ ถ้าเผื่อว่าเกินสัก2เท่าเราอาจจะบอกว่าถ้าอยู่ระหว่าง2เท่าถึง3เท่าเราปล่อยอย่างมากเนี่ยก็
ค่ะ
IM 70ประมาณนั้นนะครับก็
อืม ค่ะ
มีความระมัดระวังกันพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า สัญญาณลูกโป่งขนาดนี้ก็ เรามีความระมัดระวังอยู่พวกเติมเงินพวกหาเงินเนี่ย
อืม
ผมได้ยินข่าวแว่วๆว่าเริ่มมี
อือฮึ
นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อว่าเป็นหุ้นเล็กที่เราเองเนี่ยพูดชื่อเลยไม่รู้เลยมันทำธุรกิจอะไรนะครับ <laughs> แล้วก็ธุรกิจนี้เทียบกับคนอื่นที่ใกล้เคียงกันเป็นยังไง
ค่ะ
บางบริษัทเล็กกว่าบริษัทใหญ่แต่ปรากฏ Market Cap แซงเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึแต่แสดงว่าเราค่อนข้างจะระวังเป็นพิเศษเลยบางหุ้นใช่ไหมคะที่เราไม่ปล่อย
ตรงนี้ เอาแน่นอนฮะตรงนั้นนะผมว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลย
โบรกเกอร์ทุกรายก็คิดแบบนี้เหมือนกัน
ผมคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะได้คิดนะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าจากประสบการณ์ของพวกเราเนี่ยก็คือโบรกเกอร์เนี่ยทำกำไรดีๆมา 3-4 ปีนะถ้าขาดทุนปีเดียวเนี่ยไอ้เก่าๆนี่หายหมดได้เลยนะหรือบางคนนี่ถึงก็ต้องปิดธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเหมือนเล่นฟุตบอลนะครับอุตส่าห์โอ้โหออกแรงยิงประตูแทบตายแต่ปรากฏว่าประตูเรารักษาไม่ได้
หายหมด อืม ค่ะ
<laughs> นะครับมันก็แพ้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า
อืม
แล้วตรงนี้เนี่ยก็เป็นความจริงใจกับลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราไปปล่อยกู้เนี่ยแล้วถ้ามันเสี่ยงเกินไปเนี่ยลูกค้า
ค่ะ
จะมีโอกาสเจ็บถ้าเราจริงใจกับลูกค้าบางครั้งลูกค้าไม่เข้าใจเรานะฮะแต่ว่าเราก็ขอให้ลูกค้าระวังนิดนึงเพราะเราเริ่มระวังในหุ้นเหล่านี้
อือฮึ ค่ะ อือฮึค่ะ
นะครับผมก็คิดว่าลูกค้าก็ได้คำเตือนอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะแต่ฟังค่ะ
บรรยากาศที่แบบว่าที่อาจารย์นิเวศพูดถึงเนี่ยเป็นบรรยากาศที่น่าอึดอัด เพราะบางทีด้วยความจริงใจปัจจัยพื้นฐานเราก็เห็นว่ามันแพงแล้วแต่เวลาแพงแล้วอ่ะมันไปต่อนะครับแต่ว่าอาการหนึ่งที่ผมอยากจะลองแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมนะฮะก็คือว่า ผมเนี่ยตอนเด็กๆคือตอนนี้ก็เด็กนะฮะแต่ว่าตอนเข้าวงการใหม่ๆ
เออ <chuckles> ค่ะ ที่เหลือนี่ฝากธนาคารไว้อายุ
<laughs> มีคนบอกว่ามันมีหุ้น7ดาวเหนืออย่างเงี้ย
7ดาวเหนือ
นะครับแล้วก็ใบ้ผมว่าตอนนี้เสี่ยจะเล่นอยู่5หุ้นเนี่ยนะครับแล้วก็เดินมาเช้าตอนก็บอกเราว่าวันนี้เสี่ยจะเล่น2หุ้นนี้
อืม
ก็ไม่เชื่
ค่ะ
อตอนเย็นหวยออกหุ้นขึ้น วันถัดมาเสี่ยบอกเขาบอกว่าเสี่ยจะเล่นอีก2หุ้น ไม่เชื่อ ก็หวยออกก็หุ้นขึ้น
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นลองซะหน่อยดีกว่า
<chuckles> อารอบเนี้ย
<laughs> ก็ใบมา3หุ้นนะครับเราก็ซื้อไป2หุ้น
ค่ะ อะฮะ
นะครับปรากฏว่าไอ้2หุ้นที่ซื้อเนี่ยลง
เป็นเสียขายหรือเปล่าคะ
อีก3 หุ้นเนี่ย <laughs> อีก3หุ้นเนี่ยขึ้น
<laughs> ค่ะ
คือทำให้ผมมีบรรยากาศว่าผมเรียนรู้ได้เร็วนะว่ามันเหมือนแข่งม้า
อืม
แล้วถ้าแข่งม้าเนี่ยโดยที่คน ที่เป็นคนจัดเนี่ยรับพนันเนี่ยเขาเลือกได้ว่าม้าตัวไหนเข้าวินน่ะ
ค่ะ
แล้วเขาจะแจกเงินไหม คือบางครั้งเนี่ยอยู่ในสภาพที่เรายังไม่เข้าเนี่ยเขาก็โชว์ไปเรื่อยๆแต่พอเข้าเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะได้ของนะ
อืม ค่ะ อ๋อล่อให้เห็นก่อนว่าได้กำไรจริง
พอได้เสร็จแล้วเราทนถือไว้เขาก็กดลงไปกดลงไปขายยัง ถ้าเมื่อไหร่ยังไม่ขายก็กดลงไปอีกหรืออย่างน้อยแช่ให้ต่ำๆเนี่ยจนเราทนไม่ได้ขายเสร็จลากขึ้นใหม่
ๆค่ะ อืม อือฮึ
ก็เป็นอย่างนี้ครับถึงได้บอกว่าถ้าพฤติกรรมทำนองนี้ค่อนข้างจะเอาเปรียบนักลงทุนแล้วก็อันตราย
ไม่เปลี่ยนเลยเหรอคะ
ก็อันนี้คืออัน
วิธีการในการบอกก็ยังมี7ดาวเหนือปัจจุบันก็ยังมีเหรอคะ
เหรอฮะอันนี้ผมเพียงแต่เล่าให้ฟังว่านี่คือเรื่องเก่าแต่ถ้ามันยังมีอาการในปัจจุบันเนี่ยก็ให้เป็นบทเรียนว่าให้ระวังแต่เจ้า
ค่ะ อือฮึ ปัจจุบันน่าจะยังมีไหมคะ <chuckles>
ไม่แน่ใจแต่ว่าผมอยากเชียร์อย่างนี้ครับบางทีเนี่ยเราก็มักจะบอกว่าโอ้ยตลาดหุ้นน่ากลัว
อะฮะ
หุ้นมันหวือหวาวันนั้นขึ้น ceiling วันนี้ลงฟลอร์ พูดตรงๆมันเป็นแค่จำนวนเล็กๆเองฮะ
อืม
ผมคิดว่าใน500กว่าหุ้นเนี่ยนะ
ค่ะ
น่าจะมีไม่ถึงแบบแต่ตอนนี้เห็นได้ยินว่า turnover list นี่ซัดไป40กว่าตัวนะครับแต่ว่าหุ้นที่ถือว่ามันไม่ได้สามารถปั่นได้ทุบได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็มีเป็นร้อยๆอ่ะนะครับโดยเฉพาะหุ้นที่ใหญ่ๆดีๆที่เรารู้จักดี
อืม Set 50อย่างเงี้ยนะคะ
ถึงแม้มันจะลงมาบ้างเราก็รับได้แล้วเราก็ทนได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นหุ้นที่เราไม่รู้จักเลยเนี่ยข้อเสียก็คือว่าถึงเวลาที่ลำบากที่สุดเนี่ยเราจะไม่มั่นใจว่ามันลงไปถึงไหน
อืม ค่ะ อืม
แล้วเราก็ต้องขายในเวลาที่มันแย่ที่สุดนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นหุ้นดีเนี่ยถ้ามันตกลงไปบ้างเรายังอาจจะพอรับได้
จริงๆก็สอดคล้องกับที่อาจารย์นิเวศบอกนะบอกว่าหลับตาไปสัก3 ปีถ้าหุ้นตัวนั้นซื้อไปแล้วก็มาเปิดดูอีกทีณราคาเนี้ยยังจะซื้ออยู่หรือเปล่านั่นคือซื้อในเรื่องของเงินปันผลอาจารย์เจอ